สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องไร่ปลอดสารซำบายใจฟาร์มครับผม เมื่อนี้ครับผมจะพามาเบิ่งสวน เชอร์รี่นะครับสวนมะเขือเทศของประเทศอิสราเอลนะครับ ว่าเขามีระบบการปลูกการจัดการแบบใดนะครับ แล้วว่าสามารถที่จะไปปรับใช้กับบ้านเราได้แบบใดนะครับ มาดูขั้นตอน การวาง ท่อน้ำนะครับ เริ่มจากท่อน้ำมันก่อนนะครับ ท่อน้ำที่ใช้นะครับจะมีขนาด 17 มิลลิเมตรนะครับ เป็นระบบน้ำหยดนะครับ ระยะห่างของตาน้ำนะครับ อยู่ที่ 30 เซนติเมตรนะครับ เป็นระบบน้ำหยดนะครับ ใช้คู่กัน 2 เส้นนะครับ เพื่อให้พอแก่การ จ่ายน้ำที่เพียงพอนะครับ ดูลักษณะไฟน้ำครับผม ขนาด 17 มิลลิเมตรนะครับ ระยะห่าง 30 เซนติเมตร ส่วนเรื่องการจัดการนะครับอิสราเอลจะมีการจัดการที่ดีนะครับ จะมีการตัดใบนะครับทำความสะอาดนะครับ 1 ประโยชน์ของการตัดใบนะครับ 1 คือ เพื่อให้ โดนแสงแดดนะครับ จะทำให้ลูกมะเขือเทศนี้มีลูกลักษณะที่สวยนะครับ มีลักษณะที่สวย แล้วก็สุกเร็วนะครับ 2 ก็คือ ทำให้มันโล่งนะครับ ดู สะอาดตานะครับ แล้วก็เวลาเก็บจะเก็บง่ายนะครับ ส่วนลักษณะของ ลูกเชอรี่นะครับ จะเป็นสี แดงนะครับ ถ้าสุกแดงเต็มที่จะมีรสชาติหวานนะครับ สวยงามครับ ส่วนเรื่องการผสมเกสรนะครับ อิสราเอลจะใช้ผึ้งนะครับในการผสมเกสรนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ว่า ผึ้งที่ใช้ในการไปผสมเกสรเป็นลักษณะแบบใดนะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นรังผึ้งนะครับ ที่ใช้ในการผสมเกสร มีการติดแอร์ให้อย่างดีแล้วครับ นี่ครับลักษณะของรังผึ้ง ที่ใช้ในการผสมเกสร ที่ฟาร์มผมจะใช้เป็นระบบออร์แกนิกนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรังผึ้ง ติดแอร์ให้อย่างดี นี่ครับจะมีวางกระจายไปตามจุดต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้ทั่วถึงในการผสมเกสรนะครับ นี่ครับที่เห็นวางเรียงรายคือวางตามจุดต่างๆนะครับ มะเขือเทศ ลูกสวยนะครับมะเขือเทศ ที่ฟาร์มที่ผมทำอยู่ครับทุกอย่างจะเป็นระบบออร์แกนิกทั้งหมดนะครับ เป็นระบบออร์แกนิกทั้งหมด เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ท่อเมนนะครับ ว่าเพิ่นใช้ขนาดเท่าใดนะครับ เดี๋ยวตามผมไปเบิ่งเลยครับผม นี่ครับท่อเมนที่ใช้ส่งน้ำนะครับ เข้าไปสู่ ท่อขนาดเล็กที่อยู่ข้างในนะครับผม ไปเมนจะเป็นขนาด 63 มิลลิเมตรนะครับ 63 มิลลิเมตร เป็นไฟใหญ่ครับ ไฟเมน อิสราเอลระบบน้ำจะใช้เป็นระบบส่วนมากจะเป็นระบบน้ำหยดนะครับ ที่เห็นกันส่วนมากจะเป็นระบบน้ำหยด สั่งเปิดปิดน้ำด้วยระบบมือถือนะครับทันสมัยนะครับอิสราเอล เดี๋ยวไปเบิ่ง ตัวนี้จะเป็น ใน โรงเรือนนี่นะครับจะปลูกอยู่ 4 อย่างนะครับ ที่จะเป็นพริกหวานแอปเปิลนะครับ เป็นพริกหวานของประเทศอิสราเอลครับ เป็นลักษณะลูกยาวนะครับมีรสหวานครับ สามารถกินได้เลยนะครับ กินแบบสดๆได้เลยครับ นี่ครับ ดูการเกษตรของประเทศอิสราเอลครับนวัตกรรม หรือว่า วิวัฒนาการเรื่องการเกษตรของอิสราเอลค่อนข้างทันสมัยนะครับ การจัดการทุกอย่าง นี่ครับนี่ก็เป็นระบบน้ำนะครับ คืออะไรครับกับสวนมะเขือเทศ ใช้ท่อขนาด 17 มิลลิเมตรนะครับ ระยะห่างของตาน้ำ 30 เซนติเมตร เบิ่งครับพี่น้อง ตาออนซอนครับระบบการจัดการบ้านเบิ่ง ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับแล้วนำไปปรับปรุงใช้ กับสภาพบ้านเรานะครับว่าจะเป็น จั่งใดนะครับสามารถออกมาในลักษณะแบบใดสามารถที่จะปรับเปลี่ยนหยังได้แหน่นะครับอยากให้พี่น้องลองไปพิจารณาเบิ่งครับว่า สิ่งใดที่เป็นประโยชน์สิ่งใดที่เป็นความรู้นะครับอยากให้นำไปปรับปรุงบ้านเราครับ อยากเห็นเกษตรกรบ้านเฮานะครับ มีรายได้ที่ดีเหมือนเกษตรกรอิสราเอลนะครับ ทุกอย่างต้องมีการเริ่มต้นจากการเรียนรู้นะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่อิสราเอลก็จะเอานำวิชาความรู้จากอิสราเอลนะครับ กลับไปใช้บ้านเฮาครับผม ไปปรับปรุงปรับเปลี่ยนนะครับ ดัดแปลง นำความรู้นำประสบการณ์ที่ได้นะครับ จะกลับไปทำเกษตรอยู่บ้านเฮานะครับ เบิ่งครับพี่น้อง สวยงามครับ พริกก็มีแต่หน่วยใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ ตาออนซอน พริกหวานอิสราเอลนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูสวนมะเขือดำนะครับ สวนมะเขือ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง สวนมะเขือดำนะครับ อยู่ในโรงเรือนนี้นะครับ โรงเรือนเดียวนะครับ ปลูกสี่สายพันธุ์นะครับ สี่ชนิดนะครับ จะเป็นมะเขือเทศนะครับ ที่ผมให้เบิ่งก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็จะเป็นพริกหวานอิสราเอลนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นซูกินี่นะครับ บ้านเราเอิ้นว่าแตงกวาญี่ปุ่นนะครับเนาะ ซูกินี่ เดี๋ยวมาเบิ่งสวนมะเขือดำกันก่อนเลยครับ นี่นะครับ สวนมะเขือดำ ลูกดกครับ ส่วนเรื่องระบบน้ำก็จะเป็นเหมือนๆ กันครับ ใช้ท่อน้ำ 17 มิลลิเมตรนะครับ ระยะห่าง 30 เซนติเมตรครับ เหมือนเดิมครับ คือกันครับ ดูเบิ่งมะเขือครับผม โอ้ ตาออนซอนครับ เขือดำ อย่างหนึ่งครับ ต้องยอมรับว่าอิสราเอลนะครับ มีการจัดการที่ดีนะครับ ในเรื่องของการปลูกพืชนะครับ การจัดการที่ลงตัวนะครับ บ่คือบ้านเฮานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะแตกต่างกันเกือบจะสิ้นเชิงครับ แปลว่าเกือบทุกอย่างนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง ลูกมะเขือ ดูลักษณะโรงเรือนครับ ข้างบนนะครับ จะเป็นผ้าเน็ตนะครับ ข้างบนนะครับ บนหลังคาก็เป็นผ้าเน็ตครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งสวนซูกินี่ครับ นี่ครับพี่น้อง สวนซูกินี่ครับ หรือบ้านเฮาเอิ้นว่าแตงกวาญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่านี่นะครับปลูก ใช้ระยะเวลาการปลูกโดนแล้วครับนี่ อีกหน่อยก็จะได้รื้อแล้วครับเริ่มบ่มีหมากแล้วครับนี่เริ่มที่บ่มีลูกแล้ว แตงกวาญี่ปุ่นนะครับ ดูครับ สวยงามครับดอกสีเหลืองสวย ดอกนะครับเบิ่งลักษณะดอกก็คล้ายๆกับดอกไอ้ มะอือบ้านเรานะครับ คล้ายกันเลยนะครับดอก เบิ่งครับ ที่เห็นนะครับตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพื้นพลาสติกสาเหตุที่ต้องปูพลาสติกนะครับหนึ่งนะครับก็เพื่อคลุมหญ้านะครับหลักๆก็คลุมหญ้านะครับสอง เพื่อรักษาอุณหภูมิความชื้นในดินนะครับ เห็นบ่ครับ พลาสติก ดูครับ ลูกซูกินี่ครับ ซูกินี่ลูกสวยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้านะครับเดี๋ยวผมสิถ่าย คลิป สวนต่างๆเกี่ยวกับการเกษตรนะครับจะไปขอเพิ่นถ่ายนะครับหรือจะถ่ายจากฟาร์มของผมเองนะครับ หรือ เมื่อใดถ้าผมมีโอกาสดีๆนะครับจะไปถ่ายสวน กระเทียมและสวนป่ากระเทียม สวนแตงนะครับแล้วก็ สวน หอมหัวใหญ่นะครับจะถ่ายมาให้เบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมได้ทำคลิป ดีๆสิ่งที่มีประโยชน์ต่อไปนะครับขอบคุณครับ